วิธีข้ามความทุกข์ที่คุณเคยชิน ผมขอแนะนำให้คุณลองปฏิบัติ 5 ข้อต่อไปนี้ดูนะครับ 1. ทำสิ่งที่ควรทำ มีหน้าที่อะไร รับผิดชอบอะไรอยู่ ก็ทำให้ดีที่สุด อย่าปล่อยตัวปล่อยใจให้เลื่อนลอย อย่าทิ้งหน้าที่ของตนเอง ยิ่งทุกข์มากเท่าไหร่ ยิ่งต้องตั้งใจทำงานให้ดี ขยันสุดๆ พัฒนาตัวเองสุดๆ เอาจิตใจจดจ่ออยู่กับการงานของเราไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. พยายามทำตนให้มีแสงสว่างในตนเอง เมตตาให้มากๆ เห็นแก่ตัวให้น้อยๆหน่อย คิดถึงคนอื่นมากๆ คิดถึงตนเองให้น้อยลง เมื่อเราคิดถึงคนอื่นมาก เราจะโกรธเกลียดน้อยลง อภัยได้ง่ายขึ้น เข้าใจเหตุผลของผู้อื่นได้ง่ายขึ้น จิตใจก็จะเบาขึ้น 3. พูดแต่สิ่งดีๆ อย่าพูดสิ่งทำลายความหวัง อย่าทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของตนหดหู่ท้อถอย อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีค่า อย่าย้ำคิดย้ำทำ อย่าโทษคนอื่น อย่าโทษตัวเอง อย่าโทษฟ้าโทษดิน แต่ให้ยอมรับว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว ทำความเข้าใจให้อภัย และวางแผนชีวิตเพื่อที่จะก้าวเดินต่อไป 4. ฝึกมองในด้านดีๆของชีวิตบ้าง เมื่อความทุกข์มาเยือน เราก็ต้องสร้างแสงสว่างให้เกิดขึ้น จงมองโลกให้มันสว่างไสว มองข้อดีของตนเอง มองข้อดีของผู้อื่น พูดให้กำลังใจคนอื่น พูดให้กำลังใจตนเอง ดีใจกับคนอื่น ใจดีกับตนเอง มองอะไรในด้านที่เป็นบวก เก็บเกี่ยวกำลังใจที่ผ่านเข้ามา และสนุกกับชีวิต ทำสุขภาพจิตให้เบิกบานที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ และ 5 จงท่องไว้เสมอๆ ท่องซ้ำๆให้ขึ้นใจ ไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นผู้คนสิ่งของชื่อเสียง หรืออำนาจวาสนา เราเป็นเพียงคนตัวเล็กๆที่เกิดมา เป็นแค่คนที่อยู่บนโลกเพียงชั่วคราว อย่าไปเอาเป็นเอาตายอะไรกับชีวิตมากมาย คนเรามีผิดได้พลาดได้ ล้มได้ก็ลุกได้ ลุยให้เต็มที่ทำให้สุดแรง แต่พอจบแล้วก็เรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งนั้นลง ทั้งเรื่องการเงินการงาน เรื่องความรัก หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ทุกเรื่องราวก็ใช้หลักการเดียวกันคือ สร้างเหตุให้เต็มที่แล้วปล่อยวางในผลลัพธ์ หมายความว่า ถึงเวลาทำก็ทำให้ถึงที่สุด เมื่อทำดีที่สุดแล้วแม้อะไรจะเกิดขึ้น ก็ยอมรับด้วยความเข้าใจว่า เราได้ทำเต็มที่แล้ว และไม่ควรเสียใจกับทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้น ความทุกข์ความเสียใจ หรือความผิดหวังในชีวิต เป็นสิ่งที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยง อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่า ถ้าเราพยายามสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง พยายามรักษาฐานที่ตั้งของชีวิต ทำสิ่งที่ควรทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าชีวิตของเราจะเกิดปัญหาอะไร อุปสรรคจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ผมคิดว่ามันย่อมผ่านพ้นไปได้ในที่สุด ถ้าอยากมีชีวิตใหม่ ก็ต้องกัดฟันลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆ มันอาจไม่ง่ายนัก แต่เราก็ต้องฝืนใจทำ อย่าปล่อยให้ชีวิตจมอยู่ในมุมอับเฉานานเกินไป เพราะความสุขนั้นใกล้แค่เอื้อมมือคว้า เพียงแต่เราต้องรู้จักเปิดโอกาสให้กับตัวเองบ้างเท่านั้นเอง